สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับลัดดาพาสุขภาพดีอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาฟังอาการกันค่ะว่าหกโรคที่มีอาการหายใจไม่อิ่ม แน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกใครเคยเป็นหรือว่ามีญาติพี่น้องเคยเป็นบ้างคะมาฟังกันค่ะแต่ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ลัดดาด้วยนะคะอาการหายใจไม่อิ่มแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกนะคะ มาดูกันค่ะว่า พบในโรคอะไรบ้าง โรคที่หนึ่งเลยค่ะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะความดันโลหิตสูง พวกไขมันในหลอดเลือดแล้วก็โรคเบาหวานค่ะกลุ่มโรคพวกนี้นะคะจะพบบ่อยมาก เกี่ยวกับอาการพวกนี้ค่ะ สอง อาการน้ำท่วมปอดของโรคหัวใจ อันนี้อาจจะมีภาวะขาบวมด้วยนะคะจะแทบเรียกว่านอนไม่ได้เลยค่ะต้องนั่ง เพราะว่าน้ำท่วมปอดบริเวณที่ปอดที่ใช้ได้อะค่ะเหลือน้อย สาม กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งปอดค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทำให้มีอาการ หายใจไม่อิ่ม แน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกได้บ่อยๆเพราะว่า ข้างในเนื้อปอดเหลือน้อยเช่นกันค่ะ สี่ ผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองค่ะสาเหตุจากการสูบบุหรี่ เยอะๆนั่นเองค่ะ ห้า ค่ะ โรคกรดไหลย้อนค่ะ พอกรดไหลย้อนขึ้นมาก็จะทำให้ เราเกิดอาการหายใจไม่อิ่มได้ หก ค่ะ กลุ่มโรคหอบหืดนั่นเองค่ะถ้าหากเรามีอาการเช่นนี้แล้วนะคะ ก็ ต้องไปพบแพทย์ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆแต่ก็คิดว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้เกี่ยวกับ โรคหายใจไม่อิ่มแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกพอจะวิเคราะห์ว่า ถ้าเรามีอาการอย่างนี้ โรคที่น่าจะตามมาก็คือโรคอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆคะหากใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากให้ลัดดาเล่าสู่กันฟังก็ช่วยเมมไว้ข้างล่างนะคะแล้วลัดดาจะกลับมาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลัดดาขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ